สวัสดีค่ะ ฟาร์มคุณแม่เปล่งนะคะ วันนี้เราก็มีข้อแตกต่างระหว่างบอนสีมาให้เพื่อนๆได้รับชมค่ะจะเป็นบอนสีผู้เฒ่าเฝ้าเรือนและหนุมานออกศึกค่ะ ซึ่งทั้งสองต้นนี้นะคะ มีความคล้ายกันมากๆเลยค่ะ จะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวไปรับชมกันในคลิปค่ะ แต่ว่าก่อนจะไปรับชมเพื่อนๆนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งนะคะ ให้กับช่อง Mama Peang Lan View ค่ะ และอย่าลืมนะคะ ไปกดติดตามเพจฟาร์มคุณแม่เปล่งใน Facebook ค่ะ เดี๋ยวจะขึ้นให้ด้านนี้นะคะ และเราก็มี ไลน์ กลุ่มนะคะ หรือว่า Open Chat เพื่อนๆก็สามารถสแกน คิว อาร์ Code เข้ามาได้เลยนะคะ หรือว่ากดที่ลิงก์ด้านล่างก็ได้เลยค่ะ เดี๋ยวมาพูดคุยกันนะคะใน ไลน์ กลุ่มค่ะ เดี๋ยวเราไปรับชมกันดีกว่าค่ะ
นี่นะคะก็คือบอนสีผู้เฒ่าเฝ้าเรือนค่ะ ก็จะสังเกตลักษณะใบของเขานะคะ ใบเขาจะกว้างค่ะ หูใบนะคะลึกค่ะ ใบผิวนะคะ พื้นใบเนี่ยเป็นสีชมพูนะคะ ส่วนเส้นใบเขาเนี่ยจะเป็นสีชมพูที่เข้มกว่าพื้นใบหน่อยนึงค่ะ แล้วก็มีสีขาว สีแดง สีขาว สีเขียวนะคะ กัดสีผ้านะคะ ขอบใบเขาเนี่ยจะเป็นสีเขียวค่ะ มีเม็ดใหญ่สีขาวนะคะ สะโพกเขาจะกว้างนะคะ ต่อมานะคะ ต้นนี้ค่ะที่มีลักษณะเหมือนกันนะคะ หน้าตาคล้ายกันเลยค่ะ นั่นคือหนุมานออกศึกค่ะ ก็เป็นบอนสีที่อยู่ในตับรามเกียรติ์หรือว่าตับหนุมานนะคะ หนุมานออกศึกเนี่ยลักษณะใบเขาจะเป็นใบรูปป้านนะคะ สามเหลี่ยมด้านเท่าค่ะ ปลายใบแหลมยาวนะคะ กางออกมาจากด้านข้างพื้นใบนะคะ มีสีแดงเข้มค่ะ กระดูกและเส้นเนี่ยก็จะเป็นสีสีก็จะชมพูเข้มกว่าสีพื้นนะคะ มีผ้าสีเขียวบางๆนะคะ เม็ดขาวใหญ่กระจายทั่วใบค่ะ ขอบใบสีเขียวนะคะ แล้วก็หูใบเขาก็จะม้วนเข้าค่ะ ก้านเนี่ยก็จะเป็นสีเขียวก้านมะลินะคะ และเขาก็มีหูด้วยค่ะ ลักษณะพิเศษของบอนสีตับหนุมานเนี่ยก็จะมีหูทุกต้นเลยนะคะ หนุมานออกศึกนะคะ สะโพกจะเล็กแล้วก็แคบกว่าของผู้เฒ่าเฝ้าเรือนค่ะ ส่วนก้านของเขาเนี่ยก็จะเป็นสีเขียวก้านมะลิค่ะ อ่า ทั้งสองบอนสีทั้งสองอย่างนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้เฒ่าเฝ้าเรือนหรือว่าหนุมานออกศึกนะคะ ก็สวยไม่แพ้กันเลยล่ะค่ะเพื่อนๆ
เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆ แทบจะแยกไม่ออกเลยใช่ไหมล่ะคะ แต่ถ้าเกิดว่านำสองต้นมันอยู่ข้างกันเนี่ย เราก็ค่อยดูนะคะ ก็สามารถแยกออกได้ง่ายค่ะ เพื่อนๆก็ลองไปสังเกตบอนสีที่สวนของตนเองดูนะคะว่ามีต้นไหนเป็นหนุมานออกศึกและผู้เฒ่าเฝ้าเรือนบ้างนะคะ หรือว่ายังมีบอนสีต้นอื่นที่มีลักษณะหน้าคล้ายๆกับสองต้นนี้นะคะ ก็คอมเมนต์มาบอกกันได้ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะฟาร์มคุณแม่เปล่งก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะ ขอให้เพื่อนๆนะคะ มีความสุขกับการปลูกบอนสีและไม้ฟอกอากาศค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ